อืม สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ผู้ติดตาม ผู้ละถ้าเบิ่ง ห้าน้อยเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ด มื้อนี้บ่ปานใดดอกพี่น้อง มันไปเข้าก็เข้าสามน้อยอยู่แต่ว่ามันไปเข้า ตัวสำรองพี่น้อง เข้าตัวรอง เฉพาะกิจก็เข้าตัวรอง ศูนย์ พิเศษก็เข้าตัวรองสอง ปกติหลุด วี ไอ พี เข้าถึง ตัวเน้นตัวรองพี่น้องเข้าสี่กับเข้าศูนย์ แต่ว่าตัวสำรองก็เขาก็แม่นเขาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปู่ก็ยังบอกว่า ตัวสำรองก็ให้จับอยู่ ให้สังเกตเอาเบิ่งเอาตัวมักหรือว่าเขา เขาเป็นตัวสำรองก็จริงแต่ว่ามันก็มีสามตัวหนึ่งจัดเข้ามาเนาะ ก็ถือว่าไปได้อยู่แต่ว่าหังบ่สมบูรณ์ดอกพี่น้อง มื้ออื่นจังว่ากันใหม่ บ่สมบูรณ์บ่สมบูรณ์ บ่สมบูรณ์ ซ้ำได้อันเดียวนั่นล่ะแต่ว่ากับเขาอยู่กันผู้ ผู้มาหลุด อัน เอฟ ซี ผู้ใดหลุดตัวสำรองก็ได้อยู่ เอามื้ออื่นว่ากันใหม่เนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดมื้ออื่นว่ากันใหม่กับลาวพัฒนานำกันเฮา แข่งกันกับลาวพัฒนามื้ออื่น กับลาว สามัคคีมื้ออื่นว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้ ให้นำแน่ ก็ว่ามันไปได้จังซี่ล่ะปู่ก็ว่าตัวสำรองนี่ก็ตัวหนึ่งบ่ซั่นก็บ่ขีดตัวรองให้เนาะ คันบ่ให้หลุดก็ได้การหลุดก็คือตัวสำรองก็หลุดนำแต่ว่าบ่แตกมื้อนี้พี่น้องบ่มีแตก มีแต่เข้าหลุด เอาบัดนี้วัน ที่ยี่สิบเอ็ดผ่านไปแล้ว บ่สมบูรณ์เข้าอยู่แต่หังบ่ปานใดเข้าสามพุ่นละ สามน้อยพุ่นละพี่น้อง เข้าสามน้อยอยู่ เอาเบิ่งวันที่ยี่สิบสองนะพี่น้องเอ้ยบ่ บ่เป็นการเสียเวลามา ด่วนๆเบิ่งกันด่วนๆหันกล่องมาทางนี้ก่อนแมวไปแล้ว แมวมันนั่งเคียงนอนเคียงอยู่บางหนึ่งหันก็เลย อย่าหันกล่องหนี แมวไปแล้วแมวออกไปแล้วอ่า เขามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเอ้ย จับคู่เลยเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเฉพาะกิจวันที่ยี่สิบสอง ที่ยี่สิบสองจับคู่ บ่มีสามตัวพี่น้องเอ้ยมันบ่แตกจักเทียเอามากก็อังหนา กระดาษซื่อๆบ่ต้องเอาดอก จับคู่ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ไปอยากได้ก็หา ลักลอยใส่ตัวกลมตัวร่องอะไรพี่น้อง หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็ เจ็ดสาม สามเจ็ด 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 หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าวิ่ง วิ่ง หนึ่งห้า หนึ่งห้าวิ่ง อยู่หาคู่พี่น้องว่าหลายเด้เดี๋ยวนี้จัดหน่อยแล้ว เพราะว่ามัน สามตัวบ่มี ต้องจัดหน่อยเพราะว่ามันเขาแล้วเขาก็บ่เกินหกคู่พี่น้องบ่ถึงเจ็ดจักเทียเดียวนี่ พยายามให้หน่อยที่สุด วิ่งหนึ่งหา จัดให้หน่อยที่สุดเหลือหน่อย กลมเด่นกับหนึ่งหา ร่องหนึ่งเก้า เนี่ยตัวร่องนี่สำคัญอยู่เด้อพี่น้องเด้อจัดเอาเบิ่งเอา บางเทียมันกับเขาตัวสำรองล่ะคือปูวานั่นล่ะ มันเขาอยู่ดิบ่แม่นบ่เขาดิ อันนี้ก็พิเศษ พิเศษ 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 จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ด เห็นห่างๆบ่จับหลายตัวเดี๋ยวนี้บ่จับหลายคู่ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง จับหน่อยๆเข้มๆเลยนะพี่น้องเนาะ มันจังบ่ได้ ตามหลายโต มันแตกก็มันก็แตกอยู่ตัวเดียวคู่เดียวสองคู่นี่แหละมันแตกอยู่สองคู่ขัดว่าพื้นรูดเนาะพี่น้องเนาะ สี่เก้า หลุดก็ไม่เข้าอยู่สองคู่เท่านั้นละเมื่อนั้นก็เป็นตัวจอก็แตกคู่ไปเลย จับแตกไปเลยสี่เก้า สี่เก้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ กลมเด่นเก้าศูนย์ กลมเด่นเก้าศูนย์ล่อง สี่เก้า สองสี่เก้า ปกติ ปกติ กติ ปกติ จับคู่ มีจักตัวนอนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่ ไปยังสิงไปยังลูกหืม หาเลาะหาหยังแปดห้า อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป มันสิพังที่ของ ลงมาเร็ว แปดห้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์หกเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดแปด หกเก้า หกเก้า หกเก้าเก้าสาม เก้าสามวิ่ง วิ่ง แปดห้า แปดห้าวิ่ง แปดห้าวิ่ง วิ่งแปดห้ากลมเด่นแปดห้า ล่องเจ็ดแปด วี ไอ พี ไอ พี วี ไอ พี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดเจ็ด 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 เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เก้าแปด เก้าแปด วิ่ง วิ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งวิ่ง เจ็ดหนึ่งวิ่ง กลมเด่นเกตหนึ่ง ล่องเกตสี่ ปู่ขุน ปู่ขุน มันต่ำผดกล่องยับขึ้นก็กันยัง สรุป กล่องยุบต่ำพี่น้อง ยับกล่องกันอีกกัน ไม่เห็น เลขเต็มไม่เห็นเลขหมด เบิ่งมาถนัดอ้าวพี่น้องเอ้ยเขามาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เล่า พัฒนากระทรงไปแล้วละอันหนึ่งอันนี้ก็ ห้าน้อยพี่น้อง ห้าน้อยห้าน้อย วันที่ยี่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะ ที่ยี่สิบสามก็เขาไปแล้วสามน้อยผ่านไปแล้ว วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเด้อพี่น้องเด้อเฉพาะกิจจับคู่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งเก้าวิ่งหนึ่งห้า กลมเด่นหนึ่งหาร่องหนึ่งเก้านี่ตัวร่องสำคัญพี่น้องให้สังเกตเบิ่งดีๆเด้อ มันเขาตัวร่องสอง สองตัวพอได้เหมือนคู่สองคู่พอได้เหมือนนี่ สองหน่อย พิเศษ จับคู่เก้าศูนย์ หกเจ็ด ห้าหนึ่ง เก้าสี่เก้าสี่ศูนย์วิ่งเก้าศูนย์ กลมเด่นเก้าศูนย์ร่องสี่เก้า ปกติจับคู่แปดห้า เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด หกเก้า เก้าสามวิ่งแปดห้า กลมเด่นแปดหาล่องเจ็ดแปด วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แปดเจ็ดเจ็ดสี่ เก้าแปดวิ่งเจ็ดหนึ่ง กลมเด่นเจ็ดหนึ่งล่องเจ็ดสี่ เอาหมอนี่ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อกดติดตามไว้ บอกหมู่บอกพวกมานำ กดแชร์ต่อหมู่ต่อพวกไปให้หูจักหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คือช่องของปู่ขุนคือ จะทำซุมือนั่นละ ล่าวน้อย รัฐบาล รัฐบาลก็แตกไปแล้วลาวก็แตกไปแล้วลาวพัฒนา ฮานอยก็ได้ซุมือแล้วพี่น้องเขาคู่มือ พี่น้องผู้ใดเขามาแล้วก็สิฮู้จักอยู่เนาะว่า มีโชคมีลาภนำปู่ตลอด ปู่ก็เฮ็ดเป็นสะพานบุญ ให้พี่น้องได้ มีค่าเสื้อผ้าลูกหลานไปโรงเรียนเนาะ ค่า ขนมข้าวต้มลูกไปโรงเรียนรายวัน ค่ากับข้าวกับปลา เอฟ ซี มันก็ อันนี้ถ้ามันก็อยู่กับดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะ บางมือผู้หนึ่งกับเขาตัวหนึ่งถึกผู้หนึ่งกับเขาบ่ถึกจังสีมันก็ อยู่กับดวงกับโชควาสนาเนาะพี่น้องเนาะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคโชคมันมันแล้วผู้ใดเข้ามาติดตามปู่ขุน สองสิบหกพารวย channel กับสอง แต่คุณพารวยเด้อพี่น้องเด้อสองสองเบิ่งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อเบิ่งให้ เบิ่งให้ ฮู้จักให้แก้งๆจังสิเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆปังๆพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี